ยกมือขึ้น นั่งลง มอบตัวซะ
คุณ ระวัง
หยุด โถ่ย เพราะคุณคนเดียวมันถึงหนีไปได้
เมื่อกี้นี้ผมช่วยชีวิตคุณนะ
พูดใหม่ใครช่วยใคร
เมื่อกี้นี้ผมช่วยชีวิตคุณ
ฉันช่วยคุณ
ผมช่วยคุณ
ฉันช่วยคุณ
ก็ผมบอกว่าผมช่วยคุณไง
ฉันช่วยคุณ
ขอบคุณนะที่ช่วย
รู้ไหมว่าคนร้ายพวกนั้นจะฆ่าคุณทำไม
คงเป็นเพราะงานที่ผมทำ
ทำไม คุณเป็นพวกรับจ้างทวงหนี้เหรอ
ผมเป็นทนาย
อ๋อ ก็คงจะเป็นพวกทนายหน้าเลือดว่าความแพงๆโขกสับลูกความละสิ
คุณ กรุณาให้เกียรติอาชีพคนอื่นด้วยนะครับ ทนายอย่างผมก็ทำงานเพื่อสาธารณชนเป็นเหมือนกัน ไม่ได้คิดจะเอาแต่เงิน
งั้นเหรอ
ว่าแต่คุณเถอะ คุณต้องไปฝึกวิธีการเข้าจับคนร้ายมาใหม่นะ ไม่อย่างนั้น คราวหน้าคุณก็จะพลาดแบบนี้อีก
นี่คุณ
ผมต่างหาก ที่ช่วยคุณ
อิตาบ้า รู้งี้น่าจะปล่อยให้โดนยิงตายไม่น่าช่วยเลย
ให้กำเนิดเจ้ามา ด้วยรักที่แสนยิ่งใหญ่ ก็เกิดสายใยผูกพัน และเวรกรรม อันใด ต้องให้เราพรากจากกัน แยกทางเราห่างอย่างนี้
คุณพระเพลิงทำไมวันนี้ปิดร้านเร็วจังคะ อย่าเพิ่งปิดได้ไหมคะพอดีช่วงเย็นน่ะท่านผู้ว่าจะพาแขกมาทานนะคะ
คือไม่ได้หรอกจ้า วันนี้เป็นวันสำคัญของฉัน ปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียว ยังไงฉันฝากขอโทษท่านผู้ว่าด้วยนะจ๊ะ
ได้ค่ะงั้นลานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สายเปลแม่ แกว่งไกวเหมือนหัวใจ จะขาด